คุณกำลังมองหาสมาร์ทโฟนที่ถ่ายพอร์ตเทรตสวยๆ และมีราคาคุ้มค่า อย่างไรก็ตามตลาดมีตัวเลือกมากมายทำให้คุณสับสนว่าควรเลือกรุ่นไหนดี แต่คราวนี้ OPPO Reno สิบสี่ F ห้า จี มาพร้อมกับราคาใหม่ที่น่าตื่นเต้นและคุณสมบัติที่น่าประทับใจ ซึ่งอาจเป็นตัวเลือกที่คุณกำลังมองหา และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่ของคนมักจะพลาด รายละเอียดเหล่านี้อาจทำให้คุณเปลี่ยนใจเลือกซื้อมันเลยทีเดียว OPPO Reno สิบสี่ F ห้า G เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot cmphone dot com slash tech slash oppo slash reno สิบสี่ f underscore ห้า g htm ไม่ใช่แค่สมาร์ทโฟนธรรมดา แต่เป็นอุปกรณ์ที่อัปเกรดประสบการณ์การถ่ายภาพพอร์ตเทรตของคุณไปอีกขั้นด้วยเทคโนโลยี The AI Portrait Expert ที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อให้ภาพถ่ายของคุณสวยงามและคมชัดมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในสถานการณ์ที่แสงน้อย ซึ่งเป็นจุดที่หลายคนมักจะพบปัญหาแต่ OPPO Reno สิบสี่ F ห้า G มาพร้อม เอ ไอ Flash Photography ที่ให้ความสว่างมากกว่ารุ่นก่อน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่วยให้ทุกภาพถ่ายของคุณสวยคมชัดแม้อยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก แต่นี่คือส่วนที่น่าทึ่งที่สุด OPPO Reno สิบสี่ F ห้า G ไม่ได้เน้นแค่การถ่ายภาพแต่ยังมอบประสบการณ์การใช้งานที่ราบรื่น และมีประสิทธิภาพสูงด้วยระบบระบายความร้อน เอ ไอ ที่ช่วยให้เครื่องทำงานได้อย่างมั่นคงรวมกับ เอ ไอ HyperBoost สองจุดศูนย์ และ เอ ไอ Link Boost สามจุดศูนย์ ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งานให้ลื่นไหลไม่มีสะดุดรองรับทั้งการเล่นเกมและทำงานต่างๆ ได้อย่างสมบูรณ์แบบ และนี่คือส่วนที่อาจทำให้คุณต้องคิดถึง OPPO Reno สิบสี่ F ห้า G มาพร้อมกับดีไซน์ที่สวยงามและทันสมัยด้วยฝาหลังลวดลายหางปลาแสนอิสระทำให้เครื่องดูเป็นเอกลักษณ์และสวยงามในทุกมิตินอกจากนี้ยังมีมาตรฐานกันน้ำและฝุ่นระดับ ไอ พี หกสิบเก้า ที่ช่วยให้คุณมั่นใจในการใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลา อย่างไรก็ตามจุดที่น่าสนใจคือ OPPO Reno สิบสี่ F ห้า G มีราคาใหม่ที่น่าตื่นเต้นด้วยรุ่น สิบสอง สองห้าหก จี บี ราคาเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และรุ่น สิบสอง ห้าหนึ่งสอง จี บี ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งคุ้มค่ามากกว่าราคาปกติที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตามลำดับโปรโมชั่นนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปที่ OPPO Brand Shop และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ คุณคิดว่า OPPO Reno สิบสี่ F ห้า G น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคุณหรือไม่ หรือคุณมีรุ่นอื่นที่คุณคิดว่าดีกว่า ขอให้คุณแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อให้เราสามารถพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ ติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot facebook dot com slash พไตติดตามรายละเอียดผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมได้ที่ เอช ที ที พี เอส colon slash slash bit dot ly slash c d d k u s.